สวัสดีเช้านี้ที่เขาใหญ่นะคะ กำลังจะต้มปลา ต้มข้าวต้มปลากะพง ต้มข้าวต้มใส่ปลากะพงจ้า กำลังจะทำกับข้าวทานกันนะคะ คุณอดิเทพกำลังสับ เดี๋ยวต้มอันนี้ซดก็ได้เนาะ
เออ อันนี้ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่ง ผ่าหัวมัน ท้องมันน่ะ เอาฉลับใส่ เออ กิจกรรมวันนี้ทำข้าวต้มปลากะพง สดร้อนๆ ตอนเช้าๆ ตั้งหม้อข้าวต้มแล้วพี่น้อง พร้อมสิเฮ็ด สับไว้แค่นั้นแหละ เดี๋ยวค่อยจัดการ ให้คุณอดิเทพสับปลาให้ ชำแหละปลาให้ ข้าวต้มปลา เดี๋ยวจะเจียวกระเทียม เฮ็ดข้าวต้มปลาจ้า เดี๋ยวสิหั่นหอม หั่นหอมแล้วก็ล้างกาก ล้างเทียมก่อน เฮ็ดข้าวต้มสดฮ้อนๆ ปลากะพง ปลากะพงน้องพินให้ตั้งนานแล้วล่ะ แต่ก็จะเอามาทำข้าวต้มสดร้อนๆ นะคะ เขาไปตกมาจากทะเลน่ะ ตัวใหญ่ๆ ตื่นเช้ามากอะ ยังอยู่ในชุดแม่บ้าน ชุดนอน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสบายๆ สไตล์จิรภา สไตล์นางน้อย ชอบทำกับข้าว มาเด้อ ผู้ใดอยากกินข้าวต้มปลากะพงค่อยนะมา แซ่บเด้อพี่น้อง ต้มฮ้อนๆ นะ ยามมื้อเช้านะ ต้มกินฮ้อนๆ หนูดิเทพทำอะไรคะ
มะนาว
อ๋อ เสีย หม้อเดือดแล้วไปดู โอ้ เดือดแล้ว
เดือดแล้ว โอ้โห ใช่ไหม
โอ้ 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 หม้อไฟฟูแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้บอกที่พากันต้มน้ำร้อนนะ
จักแล้วรู้นะ ต้มข้าวต้ม ต้มมันทิ้งก็บอกให้ผู้ใดมากินแล้วเนาะ ต้มน้ำนี่ละ ต้มข้าวต้มปลากิน เดี๋ยวต้มเสร็จแล้วก็สิเอาหน้าตาปลากะพง ไอ้ข้าวต้มให้
ต้มน้ำ ต้องเขียนอย่างไรนี่
อะไร
เวียบ
ฮะ
เวียบมันเฮ็ดอย่างไรนี่
ไม่รู้ ปิดสิ
ปิดไง
ให้มันเปิด ไม่รู้ ต้องถามพี่ดาว นี่ ได้ปลาละ ค่อยหั่นปลา เอาต้มเขาให้มันเปื่อยก่อน ต้มเขา ต้มปลาเลยพี่น้องเอ้ย ความล้างถ้วยจาน ล้างถ้วย ล้างถ้วย อ๋อ มีคนงานอยู่ใช่ไหม
งานตรงนี้
นอนเฝ้าอุปกรณ์มาก แสดงว่าเขาเพิ่งจะ
ใช่ เขาเพิ่งทำรั้วไง
อ๋อ ข้างที่พี่ดาวเนี่ยเขามาถม เขามาถมแล้วก็ทำบ้าน ทำบ้านขายว่าซ่าน ป้าทุกที่หลังละหลายสิบล้านนะพี่น้องเนาะ ถึงรางวัลที่ 1 มาเอาจักหลังพี่น้องเอ้ย ถึงรางวัลที่ 1 แล้วเนาะ เอาจักหลัง น้ำมันนั้นละกะ
ที่ถามไม่อยู่
ถามใช่ไหม น้ำมันนั้นละกัน <coughs> มาพักตากอากาศก็ ตากอากาศนะจ๊ะเนาะ เนี่ย อันนี้สิเปิดตู้เย็น เอาอัน ก็เอาผักเอามีมาหั่นไว้ได้บาด ต้นหอมที่น่าเอาไว้เถอะ ผักคอสเน่าก็จะใส่ตู้เย็นไว้ มันก็
ซ้ำโอเค
โอ้ย ว่าแล้วก็เป็นบนสั้นธรรมดา พูดอะ
ว่า ฟ้าตัวที่ใดเนาะ
เสียดายเนาะ บ่เป็นหยังดอก ขนาดว่าเสียดาย เอา บ่เป็นหยัง
มันเละเล่นบ่
บ้านเฮามันสะ เฮือนเฮามันอัน มันกับอยู่อัน เดี๋ยวจะโขลกรากผักชีพริกไทยลงในหม้อ มันจะได้แซ่บๆ เนี่ยจ้ะ รากผักชี ต้มข้าวต้มไว้ แซ่บๆ กิน มาเด้อจ้า มากินข้าวต้มปลากะพงนำกัน สดกินแซ่บๆ ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆ หั่นหอมไว้ทา หั่นหอมกินกับข้าวต้ม แล้วก็สิกระเทียมเจียว ไม่เอา เอาทำไม มันไม่เกี่ยวกัน บ่เอา เราไม่ได้ต้มปลา หั่นหอมเรียบร้อย เก็บไว้ทานกับข้าวต้มนะคะ อันนี้รากผักชีสิโขลกใส่กับอัน สิโขลกใส่กับหยังเกาะ กระเทียมพริกไทย พริกไทยค่อยเอามา ค่อยเอาไว้ไหน เอานี่ไง อ๋อ เครื่องของตลาด เครื่องกินเครื่องใช้ เอาขิงไปหั่นก่อน กระเทียมเนี่ย คือกระเทียมเจียวแล้วก็ นี่ เอาขิง กระเทียม แล้วก็พริกไทยโขลก แล้วก็ลงไปในหม้อ เนี่ยค่ะ นี่คือเครื่องมัน เนี่ย แล้วก็ปลา ปลากะพงเราหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ลงในหม้อ แล้วก็ปรุงรสนะคะ หั่นขิงใส่ ยังแซ่บ ต้มข้าวต้มปลานี่ต้องมีขิงนี่พี่น้อง มันจั่งแซ่บเด้ มันสิดับคาวตั๊ว จะดับคาวนะคะ เฮ็ดบ่หลายดอก อยู่นำกันสี่คน แต่ผู้ พี่ดาวก็กินน้อยๆ พี่นางก็กินน้อยๆ มีแต่ข้อยกับพ่อเทพนี่เราไคแด่ เครื่องโม่หลายแด่ กินได้ เพิ่นมีแต่ผู้น้อยๆ เนาะ ก็ได้กินน้อย เฮาละหุ่นฝรั่ง อันนี้หั่นแล้วก็ไปตำไปโขลกใส่กับผักชี
ดีเลยค่ะ ถึงไหนแล้วคะเนี่ย ช่วยทำอะไรคุณน้อย
ไม่ได้ช่วยแล้วหรอก มันไม่ได้ทำอะไรนี่ หนูทำของหนูแล้ว
เปิดนี่ อ๋อ
หั่นนะคะ
ช่วยอะไรไหม
ไม่ช่วย มีอะไรให้ช่วยหรอก ทำ พี่ดาวไปออกกำลังกายมาเหรอ
ใช่ ไปเดินสักสามสี่รอบ ก็โอเคแล้ว
เหงื่อออกแล้ว
ไอ้เฮียเขาไปวิ่งนู่น
เฮียเล่น
ดูยอดเขานู่น เราก็เป็นแม่ครัวหัวป่าสิคะ
<laughs>
ทำในสิ่งที่ชอบมันจะได้มีความสุข คนเราอะ เทพไอ้โขลกกระเทียม ที่หลังเดี๋ยวค่อยทำเอง
มีกาแฟ มีกินกาแฟไหมจ๊ะ
ผมกินแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหรวดเร็วอ่ะ
เขาชอบ
มาคุณไว้ทำอะไรกระเทียมอะไรมาทำให้
เขาชอบ
บอกนะ
กระเทียมผมกินแล้ว เกลือผมกินแล้ว
อร่อยนะเนี่ยพี่ดาว
อร่อยสิ
ข้าวต้มปลาอะไรอ่ะ
ฝีมือคุณมีไม่อร่อยเหรอจ๊ะ
เรียบร้อย
โอ้โห ครกเขาน่ารักจังเลยเนี่ย
ใหญ่สุดแล้วเนี่ย
ฮะ
ใหญ่สุดแล้วนะ
เออน่ารักดี
พกหิน พกหินไม่ได้
ไม่ต้องใหญ่มากหรอกมันหนัก
หนักหิ้วไม่ไหว
หนูก็ไม่ไหวหนูก็เอา
ของพี่สวย
ที่บ้านหนูก็เอาเล็กๆมีเห็นไหมล่ะมันมีไอ้เล็กอยู่อันนึงอ่ะ
โอ้เห็นเห็นเออบ้าน
นั่นแหละเพราะมันเวลาเรายกอะเรา
ยกไหวหน่อย
เป็นสาวแล้วเราต้องยกเล็กๆ
<laughs> เป็นสาวแล้วนะ
โขกลงหม้อมันจะได้ไม่คาว เอาหมดเลย
พี่นางอาบน้ำเหรอจ๊ะ
เขานอน
ไม่นอน
เขาบอกเขาตื่นแต่เช้าเขาไม่ได้นอนไง
กลางคืนเขาไม่นอนไง ใช่ กลางคืนเขาไม่นอนนอนน้อย
คนมีความรักเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าก็เป็นสีทองผู้ใดมีความรักนะ
โอ้ โอ้
ผู้ใดบ่มีความรักฟ้าก็เป็นสีอย่างสีแดงสีเลือด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวความทุกข์ก็จะตามมา
พวกน่ารักจัง รากผักชี
อืม
แล้วก็
กระเทียมพริกไทย
ไม่กระเทียมจะเอาไว้เจียวไง
อ๋อเจียว
หอมอร่อย อ้าวไหนว่าพี่จะนอน พี่นางจะนอนเราบอก โอเคเด้อคลิปหน้าเดี๋ยว ให้ดูหน้าตา ข้าวต้มปลา